สวัสดีครับวันนี้ผมจะมานะครับสาธิตการเพาะ เม็ด มะเดื่อหรือต้นมะเดื่ออุทุมพรนะครับ เพื่อไปทำตอนะนะครับ สิ่งแรกนะครับเรานำ เมล็ดพันธุ์นะครับผม ของต้นมะเดื่ออุทุมพรมาก่อนนะครับผม นะครับ มันจะเป็นเม็ดๆมาเงี้ยครับเขาปอกเปลือกมานะครับ ข้างในจะเป็นเม็ดเล็กๆเล็กๆเต็มไปหมดเลยครับอยู่ในนี้นะครับผมเราก็แช่ไว้นะครับ แช่น้ำไว้อย่างเงี้ยนะครับผมจนมันนิ่มนะฮะ ก็ประมาณหนึ่งคืนเนาะส่วนใหญ่ประมาณนั้นอ่ะผมแช่ไว้นะครับผมเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเราเพาะเราก็มาเตรียมดินนะครับผม เตรียมดินอ่ะแล้วเพาะออกมาก็จะได้แบบนี้ นะครับถามว่าดินอ่ะเราใส่ถุงอย่างนี้เห็นไหมพอเราเพาะเสร็จเรา เราก็เพาะทำน้ำมันหมาดเนาะ นะครับเนี่ยมันจะขึ้นเป็นเม็ดอย่างเงี้ยเล็กๆเงี้ยครับผม นะ ถามว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้ไงก็ส่วนใหญ่เราใช้ทรายนะแล้วก็เอ่อเป็น เศษใบไม้อะไรก็ได้ครับนะครับอ่อนๆนะครับผสมไปในกระทรายนะ นะครับ แล้วเราก็เอาขยี้กระทรายเลยแล้วก็คลุมด้วย คลุมด้วยถุงพลาสติกไว้เงี้ยครับผมเนี่ย กับแดดลำไรนะอย่าแดดแรงมากนะครับผม คลุมไว้เงี้ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย หลังนั้นจะขึ้นเป็นต้นอ่อนแบบนี้ครับ อืม อ่าจะขึ้นเป็นต้นอ่อนแบบนี้ นี่ เห็นไหมฮะ เนี่ยเราก็ย้ายมานะครับ ย้ายมาเลย ย้ายมาไว้อย่างนี้ นี่ครับเนี่ยต้นอ่อนจะเป็นต้นเนี้ยแล้วก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ เราค่อยเอามา ต้องบอกว่าเราเพาะกับทรายอย่างเงี้ยมันจะมันจะโตง่ายนะเราขุดเราเอามาปลูกกับทรายนะนะครับผมเนี่ยเราจะได้ ต้นตออุทุมพรเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาขยายมาเป็นนี้ นี่เราก็มาใส่ถุงอย่างนี้เห็นไหมก็จะกลายเป็นต้นตออุทุมพรที่ใหญ่อย่างนี้นะครับ อ่าต้องบอกก่อนว่ามะเดื่อฝรั่งเนี่ย นะครับ ที่ทั้งตออุทุมพรเองเนี่ย ก็จะชอบแดดแดดจัดๆนะนะครับ ชอบน้ำก็แดดจัดๆนะครับ อันนี้ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ เอาไปไว้สวนอันนี้เป็นเป็นเหมือนโรงเพาะชำนะนะครับ เราก็เพาะอย่างนี้ก่อนแล้วเราก็เอาไปเอาไปเอาไปไว้ นะครับ ง่ายนะครับผม ลองไปทำดูกันนะครับไม่ยากนะครับ ไม่ยากแต่ว่าก็ไม่ง่ายเหมือนกันเพราะว่าสำคัญนะบางคนเพาะแล้วไม่ขึ้นเนี่ยเหตุหลักๆเลยปัจจัยก็คือ เม็ดเนี่ยมันเก็บไว้นานเกินไปนะครับ เนาะเราควรจะหาแหล่งแหล่งที่เพาะเมล็ดสดๆออกมาใช้ดีกว่ามันจะได้ผลมากกว่านะครับผม โอเคสวัสดีครับ